นมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ สวัสดีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูไอโกะจะมาเล่าเรื่อง ละพูดถึงมงคลชีวิต 38 ประการถ้าตั้งใจฟังกันเยอะๆนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจฟัง เดี๋ยวจะโดนกินช่วยกับเฮีย มงคลที่ 7เป็นพหูสุภาสุดคือผู้รอบรู้ ข้อ 1รู้ลึกเช่นคุณหมอรู้ว่าคนไข้ ไม่สบายเป็นโรคอะไร ข้อ 2รู้รอบคือรู้จัก บุคคล อากาศภูมิประเทศ ข้อ 3รู้กว้างคือ รู้อย่างละเอียดลึกซึ้ง ข้อ 4รู้ไกลรู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต มงคลที่ 8 มีศิลปะ มงคลนี้ไอโกะชอบมากเลยค่ะ ศิลปะคือ การแสดงออกได้อย่างงดงามน่าพึงชม มี3อย่างคือข้อ 1 ทางกายคือฉลาดทำข้อ 2ทางวาจาฉลาดพูด ข้อ 3 ทางใจฉลาดคิด มงคลที่ 9 มีวินัยอยู่ในกฎระเบียบและทางโลกและทางธรรมค่ะ มงคลที่ 10 มีวาจาสุภาษิตคือผู้สุภาพและถูกกาลเทศะค่ะ ข้อ 1 พูดแต่ความจริง ข้อ 2 พูดความสุภาพ ข้อ 3 พูดให้เกิดประโยชน์ ข้อ 4 พูดด้วยจิตที่เมตตา ข้อ 5 พูดให้ถูกกาลเทศะวันนี้ไอโกะขอแค่นี้ก่อนนะคะ วันไอโกะรักหลวงพ่อมากๆเลยค่ะ พี่ไอโกะรักอาชัยมากๆเลยนะอาชัยเก่งและดีค่ะ อย่าลืมไปสอบเวอร์เป็นการให้เยอะๆนะคะ บ๊ายบายส่งจุ๊บ สวัสดีค่ะ